เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็มีเกม Fruit of the New World นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกม One Piece เปิดใหม่ของแอป X7GAME นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเกมนี้ครั้งแรกกันเลยนั่นเองนะครับผมก็สไตล์ช่องผมมีการรีวิวเกมครั้งแรกอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้เลือกมาที่เซิร์ฟเวอร์เป็น 154 นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ ของโจรสลัดนั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอยกับผมนั่นเองนะครับ ก็หน้าเกมก็ปกติไม่มีอะไรมากนะเรากดเข้าไปเล่นได้เลยละกันนะครับผมหลังจากที่เราสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครอยากรู้วิธีสมัครแอป X7 Game เนี่ยสามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมที่ผมได้ทำการรีวิวเกมไปนะครับผมมีการสอนต่างๆให้หมดแล้วนั่นเองนะครับผมก็ย้อนไปดูได้นะตอนนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นน่าจะเป็นในเรื่องของมารินฟอร์ดป่ะมีเอสกับอาคาอินุด้วยนะครับผมซากาซุกินะครับ โอเคตอนนี้เป็นอะไร ให้เรากดตามไปก่อนนะครับผมว่าเป็นการบังคับเรือนั่นเองครับผมถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็น turn-based ไม่ก็เกมแนว idle นะครับ แต่ภาพเนี่ยน่าจะ idle นะนี่เป็น idle เลยนะครับผมเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมการผจญภัยครั้งใหม่ของผมนั่นเองนะครับ เฮ้ยกด skill ด้วยนะครับผมถ้ามีกด skill นี่แสดงว่าเป็น turn-based แล้วนะครับผมไม่ใช่ idle นะครับเฮ้ย เจ๋งนะช่องเรานี่เป็น turn-based อยู่แล้วนะทุกคนนะเกมสไตล์ turn-based นี่มันเกมแนวผมเลยนะครับโอ้ย ภาพถือว่าใช้ได้เลยนะผมอุ้ย ลิ้นติดขัดเลย <laughs> ภาพนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมผมเนี่ยแบบชอบภาพสไตล์นี้มากนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวสมจริงเท่าไหร่นะเพราะว่า เราก็เกมเราก็อยากให้มันเป็นเกมนะครับผมไม่ต้องสมจริงมากนะครับผมประมาณนี้ได้เลยนะครับ เล่นเลยนี่เป็นกดคูณ2นะครับผมมีคูณ4ด้วยนะสามารถใช้ได้นะครับผมแต่ว่ามาแนะนำให้เราทำตามที่คลิกก่อนนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเราเนี่ยมีแอป X7 Game เราสามารถเล่นตัวเกมได้นั่นเองครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วของเกมนั่นเองนะครับผมเราจะปรับให้สักคูณ5เพื่อเพิ่มความเร็วของเกมนะ เราจะได้ผ่านไปแบบรวดเร็วนั่นเองครับ นี่โอ้โห ปรับได้นี่ครับผมแปลภาษาได้นะผมแอป X7 Game เนี่ยมันดีอย่างนี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดยังไงผมลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมสามารถโหลดแล้วเล่นเกมนี้ได้เลยนะผมทั้ง Android และ iOS นะครับผม ประมาณนี้นะโอเคเริ่มท้าทายด่านต่อไปกันเลยนะครับผมดูซิว่า เราเนี่ยจะตึงขนาดไหนทุกคนเราจะสุ่มได้ตัวเก่งๆหรือเปล่านะส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้มีฮอคนะทุกคน เนี่ยเขาบอกว่ามีฮอคเกมนี้เนี่ยเก่งมากนะครับผมผมเห็นเพื่อนผมเล่นอยู่นะครับ รับเลย แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันไม่ได้โหลดจากแอป X7 Game นะครับผมโหลดจากแอป X7 Game เนี่ยผมโกงกว่าแน่นอนนะครับผมเร็วกว่าอยู่แล้ว แล้วเพิ่มความเร็วเกมได้ไง เลื่อนระดับไปก่อนนะผม5ขั้นนะครับ ไป ดูกันต่อเริ่มต้นการท้าทายนะครับผมแป๊บเดียวเนี่ยเรามาถึงด่านที่5กว่าแล้วนะครับผม ซัดรัวๆเลยโซโลผมน็อกไปเรียบร้อย ไม่เป็นไรนี่ครับผมเราชนะอยู่นะครับต่อไปเป็นบอสแล้วปะ ต่อว่ามีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมจะตัดภาพมาจากอนิเมะเลยนะครับเนี่ย โอเคมีโคบี้มาแล้วนะครับผมชื่อเคบี้ซะงั้น <laughs> ซัด skill เข้าไปนะครับผมยัดไปรัวๆจังหวะนี้ เรียบร้อยนี่มีฮอกนะครับผมแม่งเท่ชาติ ขอข้ามเลยเนื้อเรื่อง โอเคมาซัดกันต่อครับนัวๆตัวผมนี่มันเด็ดนะผมเราไม่ต้องกดเองก็ได้นะครับผมเนี่ยเรากดอัตโนมัติไปได้เลยนะตรงนี้เนี่ย เพื่อที่แบบเพื่อความรวดเร็วของเกมนะครับผมบางทีเนี่ยเราจะต้องไม่ต้องกด skill เองก็ได้ครับแค่เอาไว้กดตอน PVP ก็พอแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะไปบทถัดไปกันเลยนะครับผมข้ามไปอีกเกาะหนึ่งแล้วนะครับผมคุณผู้ชม มาอย่างรวดเร็วนะผมต่อไปเป็นเกาะนักล่าแล้วนะครับผมเป็นขั้น2แล้วนะ นี่จะเป็นหน้าเกมปกติเลยนะครับผมให้เราใส่ชื่อนะผมเอากดชื่อไปแล้วเรียบร้อย นี่ไงระบบสุ่มทุกคนเดี๋ยวมาดูซิว่าผมจะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับผม10ตัวแรกของผมนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เอาไปที่ด้านกันเลยนี่ได้หัวหน้ามานะครับผมสแปนดัมนะครับผม ยาริต้านะครับผมอูซอฟนะครับผมอุ้ยโซเงคิงว่ะทุกคนระดับ5ดาว อุ้ยนี่มันตัว bug ของเกมนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมในเมคก็ตัวนี้ก็ bug นะครับผมตัวเก่งๆเลยอะ5ดาวน่าจะได้ตัวเดียวปะเฮ้ยรามินะตัวนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ะ4ดาว มี5ดาวอีกปะ มี5ดาวตัวเดียวนะครับผมแล้วได้เป็น อันนี้ซะด้วยนะครับผมโซเงคิงนะครับผมทีนี้เราก็จัดทีมได้แล้วนะนี่ โซเงคิงนะครับผมปั้นเลยทุกคนตัวตึงของเรานะครับผมตัว5ดาวตัวแรกนะครับ ไป ลุยกันต่อนะครับผมใส่โซเงคิงเข้าไปในทีมครับจังหวะนี้เราลุยกันต่อเลยครับ <laughs> มีโซเงคิงตัวเดียวเหมือนมีกองทัพหลักพันน่ะตึงเกิน <laughs> ตึงเกินพี่ชายเฮ้ยเกมนี้ดีเนี่ยทุกคนเราเล่นกันได้เรื่อยๆนะครับไม่มีเบื่อ ก็เหมือนจะมีอาวุธด้วยนะผมเราสามารถใส่อาวุธให้ตัวละครของเราได้ด้วยนะคุณผู้ชมเท่าที่เราเห็นนะครับ แฮนค็อกผมก็อยากได้นะเป็นตัวละครที่สวยเลยนะครับผมแฮนค็อกมีฮอกนะครับผมอยากมาใส่ในทีมมากนะครับ แชงคูดอะไรเงี้ยต้องได้หรือเปล่าทุกคน <laughs> ไม่รู้มันจะแจกอะไรเยอะบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ซัดเข้า skill เข้าไปนะครับผมโซเงคิงตีเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมเกมสไตล์นี้เนี่ยผมแนะนำนะครับผมว่าเราจะต้องหาตัวตีหมู่ไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะดีมากนะช่วยให้เราผ่านด่านได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับแต่ผมยังไม่รู้นะว่าตัวไหนตีหมู่บ้างนะครับผมไม่รู้ว่ามีฮอกของเราในตีหมู่หรือเปล่านะครับ อันนี้โซโล่เดิมแล้วกันนะครับ เล่นต่อสู้เลย เรายังไม่ได้ปั้นตัวแต่ละต่างๆนะครับผมให้มันเก่งขึ้นนะครับโซโล่ผมน็อกไปแล้วนะครับผมอย่างรวดเร็วนะ โซเงคิงทำ damage อย่างรุนแรงนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหสุดยอด สวยเลยนะที่เรากลับไปหน้าแรกกันรับของก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาติด แอปนะเอาไปด้านล่างก่อนนี่อันนี้เราผ่านด่านแล้วนะเป็นผลไม้ทองคำนะครับผมต้องผ่านด่าน 2.1 ก่อนนะครับ นี่รับรางวัลทันทีนะครับผมอันนี้เราก็รับได้แล้วปะนี่รับตรงนี้นะครับผมลืม ตรงนี้รับอะไรได้บ้างยังไม่ได้นะครับผมกลับไปหน้าหลักดูซิมีอะไรให้เราบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบรับแต่ละวันนะผมเช็คอินนะผมเรามารับอันแรกกันเลยได้100ผลมานะครับแล้วก็รับนี้มาอีก200นะเอาไว้อัพตัวละครเรานั่นเอง แล้วก็7วันมีอะไรบ้างวันที่2ได้ทรงเงคิงนะครับผมแล้ววันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ไม่ใช่วันสุดท้ายเดี๋ยววันที่6เนี่ยเราจะได้หมีใหญ่นะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวแท้งนะครับผมอันนี้ ต่อไปมีอะไรรับด้วยคลิกเดียวเหรอเรารับได้เลยเหรอเฮ้ย คือเราได้แฮนค็อกมาเลยเว้ยคุณผู้ชมเนี่ย แล้วก็มีทรงเงคิงมีอะไรด้วยนะครับผมคือเอาไปใช้ได้เลยนะคือมันจะเป็นเศษนะครับผม50เศษเนี่ยน่าจะได้1ตัวเลยปะ ไหนอะเราได้จากตรงไหนคุณผู้ชม เอาแล้วเศษอยู่ไหนอะเราต้องไปเข้าในกระเป๋าแล้วป้าทุกคน กระเป๋าเราอยู่นี่นะครับผม นี่ชิ้นส่วนนะครับผมเราเลือกได้เลยเนี่ยสั่งเคาะมา นี่เราได้แฮนค็อกแล้วคุณผู้ชมอุ้ยโคตรสวยคุณผู้ชม เกินนี่แล้วก็แฟรงกี้นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนโอซอฟนะโอซอฟเนี่ยเราน่าจะเอาไปปั้นได้นะครับผมมีอาวุธด้วยมีไอเทมนะ นี่คืออะไรอะซองแดงระดับ60หรออ๋อเลเวลยังไม่พอนะครับผมคุณผู้ชม โหนามิในภาพนี้เด็ดมากนะนามิกับโรบินสุดยอดสุดยอด <laughs> ซะงั้นน่ะเราเล่นเดี๋ยวเราปั้นตัวนี้กันก่อนเลยนะกันครับผมเอาสักเลเวล16นะ เราจะเล่นตัว5ดาวเลยนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวแฟรงกี้มา โอเค จริงเราใส่อุปกรณ์ได้เลยนะเราจะใส่ให้ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมใส่ด้วยคลิกเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จัดทีมได้เลยนะครับ นี่ออกครับผมเอาแฮนค็อกมาใส่แทน แฟรงกี้ยืนหน้าปะ ประมาณนี้ครับผมใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะนี้ใส่ลูฟี่ลงมา บันทึกชุดทีมเลยนะครับผมประมาณนี้นะ สวยครับแล้วนี่เราพัฒนาอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวคุณดูซิอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อรับ100มาเลยนะครับผมตรงนี้เรามาอัพได้นะ เลื่อนขั้นเป็น20เลยแล้วกันนะแฮนค็อกปั้นตัวเดียวสดๆร้อนๆเลย ไปดูกันต่อแล้วนี่คืออะไรอ๋อนี่คือจะเป็นมินิเกมนะครับผมพวกรับของขวัญต่างๆนะครับผมซื้อของนั่นเองนะครับแต่ว่าเรา ยังดีกว่านะครับผมพวกมินิเกมเนี่ยไว้ก่อนเลยอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะครับผมเรารับได้เลยตรงนี้ โอเคยังขาด7ด่านนะผ่านไปด่านกันดีกว่าคุณผู้ชมไป ทีมเราแข็งแกร่งแล้วนะครับ ลุยกันต่อเลย มาซัดรัวๆครับผมโคตรตึงเอ้าทำไมทีมเราตายหมดอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไม่ไหวอ๋อ ซะงั้นอะเรียบร้อยนะครับผมมาช่วยอ๋อเป็นเนื้อเรื่องของมันนะครับผมคุณผู้ชม โอเค เป็นในเรื่องที่มันต้องให้เราแพ้ปะ นี่คือเติมเงินเนี่ยเราก็จะได้ แฮนค็อกมาเลยนะครับผมอีก1ตัวแล้วก็จะเป็นแบบพวกของแดงนะครับผมถือว่าโคตรโกงเลยนะครับผมของแดงเนี่ย ก็น่าจะเป็นของระดับสูงสุดเลยปะเนี่ยโอ้โหบวกค่าเยอะมากนะครับผมไอ้ที่แบบอยากเป็นสายเติมเงินนะครับผมเติมครั้งแรกรับได้เลยนะครับผมชิ้นส่วนนี้นะ เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมเริ่มต้นท้าทายกันเลย ใส่ไปเลยแฮนค็อกนะครับผม เริ่มการต่อสู้ได้นะครับผมซัดกันรัวๆโหบอกเลยทีมผมไม่มีวันแพ้นะครับผมอุ้ยนี่แหละแฮนค็อกเป็นตัวที่ดีมากในเกมนี้นะครับผมเพราะว่ามันตีหมูนั่นเองนะครับผมใครบอกเลยว่าใครเล่นเกมแนว เขาเรียกว่าอะไรแนว turn-based นะครับผมเราห้ามพลาดตัวตีหมูแน่นอนนะผมคือมันโกงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตัวไหนตีหมูเนี่ยเป็น meta เลยนะครับเอาจริง ซัดเข้ารัวๆเลยนะครับผมคือมันแรกคือมันแจกเลยทุกคนแฮนค็อกอะตัวตีหมูบอกเลยว่าเราเคลียร์ด่านอย่างรวดเร็วนะครับผมจังหวะนี้มันเร็วขึ้นจริงๆนะ ดูดิโคตรตึงอ่ะ แต่ผมอยากได้ตัวสุ่มอะทุกคนอยากไปสุ่มเองเดี๋ยวดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรอ่ะ เรามีพอที่ให้เราสุ่มปะ ไหนขอดูที่เรากดสุ่มตรงไหนตรงนี้ปะไม่ใช่หรอ อันนี้จะเป็นตัวละครที่เรามีนะครับผมโหมีด่วนดำด้วย สุ่มตรงไหนครับนี่ สุ่มตรงไหนครับพี่ชายเอ้ย อันนี้สุ่ม100 ครั้งเหรอทุกคนเฮ้ยมีสุ่ม1,000 ครั้งด้วยทุกคนแต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงนะครับผมจะต้องเลเวล20ก่อนนะครับผมก็สามารถสุ่มเลือกตัวละครตรงนี้ได้แล้วนะครับผมอุ้ยดีว่ะ ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือรับเวลาเราไม่ได้ออนไลน์นะครับผมเราก็มารับตรงนี้ได้นะนี่ไงสุ่มนะครับ แต่ว่าของเราเฮ้ยมีพอแล้วนี่เราจะสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมคือคนแจกเยอะมากคือเรามี 7,000 ด้วยทุกคนเราสุ่มได้หลายรอบอะ ไป ดูกันเลยทุกคน มาดูสิก่อนจะจบคลิปกันไปเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ5 ดาวสักตัว เฮ้ยได้นิโคโรบินมานะครับผมร่างบทแห่งปีศาจนะครับผมเฮ้ย5 ดาว ผมนึกว่ากราฟทุกคนโอ้ยไม่ใช่ มันคือคนใช้ขวานในภาคแรกเลยเว้ยโอ้โหมันเป็น5 ดาวได้ยังไงวะเนี่ย ผมนึกว่ากราฟเมื่อกี้อุตส่าห์ดีใจโอ้โหคุณผู้ชมสแปนดัมไปก่อนเลย โอ้โหลูฟี่นะครับผม5 ดาวมาอีกวะ โอ้โหไม่มาทุกคน ไอ้ประมาณรอบเดียวนะครับผม ทางนี้ก่อนเลยมาแล้วนะตัวอะไร เฮ้ยตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> ใครที่เป็นแฟนพีชก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะว่าฟรี1 รอบนะครับผมจัดไป อุ้ยได้5 ดาวเลยเหรอ อุ้ยเอาจัดนะไอตัวล่องหนนี่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเกลียดมันมากนะครับผมในวันพีชเนี่ย <laughs> ซึ่งงั้นน่ะผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะ โอเคแต่เราก็ได้ตัว5 ดาวมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเอามาปั้นได้นะครับนี่ เช่นน้องคนนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ในภาคไหนนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับแล้วก็จะมีตัวล่องหนตัวนี้นะ ไม่ชอบก็ต้องเล่นก่อนหรอว่าผม เอ้ยผมนึกว่าล็อกรุจิทุกคนมันเหมือนนะจริง อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็แนะนำเลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับผมแล้วเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์154นั่นเองครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม